สวัสดีครับ พาพี่เปาขึ้น
เดินชิดฝั่งขวาเวลาเขาขึ้นกันนะ
สะพานลอยครั้งแรกครับ
ครั้งแรกขึ้นบันไดขึ้นสะพานลอยครั้งแรก
เขาไม่เคยขึ้นสะพานลอยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้มาอยู่กรุงเทพ พาเขาขึ้นสะพานลอยหน่อยครับ เพราะว่าบ้านเขาไม่มีสะพานลอยนะครับ อำเภอแวงน้อยก็ไม่มี ต้องเข้าในเมืองเท่านั้นครับ ถึงจะมี พาเขามาดูชีวิตในกรุงเทพว่าคนกรุงเทพเขาลำบากยังไง รถติดยังไง จะใส่ตื่นมาขับรถ ได้เลย เราอยู่ถนนรามอินทรานะคะ ตึกน้ำเงินนั้นคือโรงแรมที่พี่เปานอนนะครับ อันนี้คือไปรษณีย์จระเข้บัว นะ
นะก็เลิกงานกันอยู่ ไปไปยังเดียว
นี่คือชีวิตคนกรุง
ไม่ยังเสียวเลยนะ
พี่เปาดูให้ปาอธิบายนี่คือชีวิตคนกรุงเทพ
งานกรุงเทพเลิกงาน วุ่นวาย
ป้าเสียวแต่เราไม่เสียวอะไร
อาฟางเขาไม่เหมือนบ้านเรานะลูก
ใช่เพราะมันรถ
รถติด
รถอย่างเยอะ
กว่าเขาจะถึงบ้านน่ะ ดูสิ
ต้องรีบกลับนะทุกคนรีบกลับบ้านหมดเลย เลิกงาน
นี่ ต้อง
น้องไม่
ค่อยๆสอนเขาครับ
แล้วบางคนนั่งมอเตอร์ไซค์แล้ว
ป้าเสียว
เห็นไหม
แม่ไม่เสียวไหมป้าเสียวแล้วน้องก็น้องไม่เสียว
อ่า
มันมีแท็กซี่
เนี่ยน้องดู
เออเห็นแล้ว
แท็กซี่เรียวรถรับจ้างรถรถสาธารณะ
อยู่นะผม ใช่รถรับจ้างรถเมล์แบบ ขึ้น ขึ้นปุ๊บต้องจ่ายเงิน
ดูมอเตอร์ไซค์อย่างเยอะเลย ดูมอเตอร์ไซค์
อ่าดูพี่เปา
รถกระบะมาเยอะ
น้องว่าเขาลำบากไหมดู ดูสิครับ
ไม่ลำบาก
ฮะ ฮะ
ไปไกลเด้อ
<laughs>
อย่าแยงอย่าแยง
มันจะตก
ดูธรรมดาพอ
และนี่คือคน โอ้สวยอะ เยี่ยวมี มีขวดเยี่ยวไหม
ไม่มีครับ
แม่เอาอันนั้นเททิ้ง
ครับ น้องว่าลำบากไหม
แม่กินน้ำให้หมดหน่อย
เออ เดี๋ยว
เยี่ยว
นะครับ
มันไม่ได้ลำบากหรอกมันมันมันคนมันเยอะวุ่นวาย
วุ่นวาย มันไม่เหมือนบ้านเรานะลูกเนี่ยรถเมล์ตลาดปัฐวิกรณ์
คนมันเยอะ
นี่ครับ
ดูรถไม่มีเบรกอ่ะเลี้ยวก็เลี้ยวกันเลย
อ่ะดู ดูไว้นะครับ ตามกันอีกทีนะคะ สวัสดีครับ